มึงโดนด้วงซวบใส่แน่นั่นไงโดนด้วงซวบใส่จริงด้วย มามาเออมามามาได้จังหวะกูแล้วได้จังหวะแล้วได้จังหวะแล้วได้จังหวะแล้วกูตายไหมกูตายกูตายอู้กูได้ <laughs> กูได้นะกูได้สัตว์กูได้ เฮ้ยกูชาติดาวด้วงว่ะเย็ดโด เฮ้ยโหลได้ยินไหมครับ <coughs> ไปกันเลย อุ้ยแวน แวนเหรอแวนแวนอืมแวนแวนเอาเลยย้อนลุมมันลุมมันลุมมัน ผมไม่ยุ่งผมจะฟาร์มผมจะฟาร์มอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับผมโอเมนเฮียออกไป ออกไปครับออกไปครับอย่านะอย่านะเก้าร้อยหกสิบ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 ไปแล้วหนีแล้ว ไอ้ โอ้ my god โอ้โห ดูเชิงครับดูเชิงครับไม่เป็นไรครับมันแค่มาเวทป่าเราเล่นๆครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อิชอืม อย่าไปบ้าจี้ตามมันไปไปไปดูเล่นดู เฮ้ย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 ได้บ้างนะได้บ้างนะได้บ้างนะเฮ้ยได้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 เอ้ยเปิดบัตรไปดิ โอ้ยชิบหายละโดนลุมเอื้อเอื้อ เอามาเนี่ยเอามาแลดเอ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 าแลดได้อยู่ ไม่ทันละไม่ทันละ ไม่ทันละปลาหมึกมันช้อนเอ้ยซ้อน <laughs> ปลาหมึกมันช้อน อันติไม่มาเลยโอ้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  เชี่ยโดนบินมาจากไหนนะมันบินมาจากในป่าเมื่อกี้ เนี่ยมันบินมาจากในป่าแล้วก็บึ้มตาย ไม่เป็นไรครับไปฟาร์มกันต่อดีกว่า ออกไปย้อนอย่าซื้อมาออกไปออกไป อุ้ยโอเมนนัวกันอยู่ข้างล่าง เอาว่าใครชนะโอเมนชนะหรือโอเมนชนะ โอเมนนัวกันเองแล้ว เอาเฮ้ยกดอติทำไมเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้อติตีคีฟสุดยอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยป๊อปฟ้าหมดไปป๊อปฟ้าก่อน ออกปุยออกปุยมันแย่งเวลออกปุย โอ้บนโดนโดนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยบนก่อนบนแตกเออนั่นไงไปแล้วหนึ่ง อืม หุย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  แรดทำไรแรดดูเชิงแรดดูเชิง นี่ไปทีหนึ่ง โอ้ ระวังแรดระวังระวังระวังเชี่ยนั่นไงมันด้วงมันใหม่แล้วด้วงใหม่แล้ว ด้วงแม่งอืม มา มาอืมไม่ได้กูจะสู้ กลับก่อนกลับก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยปีกแดกปีกแดกไอ้ปีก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 ไอ้คุณโดนเอ้ย เชี่ย เฮ้ย แม่ง ทำไมทีมเขามัน แก๊งกันดีจังวะดูกลับมาที่ทีมเราแม่งกระจายกันเป็นคนละทิศคนละทางเลย ดูดิเขามากันเป็นกลุ่มแล้วดูเราอ้าวไปแล้วหนึ่งออกหนึ่งตายสอง ยืนนิ่งๆอีกหนึ่ง เยี่ยม ถ้าชนะนี่เรียกกูว่าก๊อตเลยนะจ๊ะ ก๊อตจิ โอ้ย ติดไปติดไป อุ้ยแวนแวนอีกแล้วแวนอีกแล้วมึงมาทำไมเนี่ยโอ้ด้วงด้วงอย่าเหลาอย่าเหลาอย่าเหลา ด้วงอย่าเหลาช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยลุงมันแก๊งมันแก๊งมันโอ้เหี้ยแกโอ้ โอ้โดนแก๊งกลับไปกลับบ้านกลับบ้านตายหาหมดเออ แตกหมด โอ้ย มันก็สุ่มมาเจอทีมอะไรเนี่ย เฮ้ยแวดหนีกูโดนกูสิเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยแตกไปดิไอ้เหี้ยด้วงเสือกแล้วด้วงอีกแล้วด้วงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงโจทย์กูจริงๆเลยไอ้เหี้ยด้วงเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนเดี๋ยวเราจะกลับไปแก้แค้นด้วงนะ โอ้ โหตีลังกามาด้วยอยู่ดูธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหน ตีลังกาหล่นลงมาด้วย อย่าเพิ่งบวกกับโอเมนตายตายนะตายแน่นอน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นนะเห็นนะกูเห็นนะเฮ้ยโดนใหม่แล้วหนีหนีระวังด้วง มึงโดนด้วงซวบใส่แน่นั่นไงโดนด้วงซวบใส่จริงด้วย มามาเออมามามาได้จังหวะกูแล้วได้จังหวะแล้วได้จังหวะแล้วได้จังหวะแล้วกูตายไหมกูตายกูตายอู้กูได้ กูได้กูได้สัตว์กูได้ เฮ้ยกูชัดดาวด้วงว่ะเย็ดโจ้ เฮ้ยเฮ้ยชัดดาวด้วงว่ะเอาว่ะเงินสูสีเงินสูสี เอ้ย เอ้ยธรรมดาที่ไหนเมื่อกี้แล้วกดดีโคเวอร์ทันนะ กดไม่ทัน ไม่ใช่กดไม่ทันกูยังไม่ได้กดเลย ไปไปไปต่อไป มาแล้วมาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว <coughs> แล้วไปทำอะไรตรงนั้นอะเฮ้ยแล้วหลุดเหรอ เอ้ยหลุดปะน่ะอ๋อเอ้ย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  ดันกลางครับดันกลาง เออมามามาอุ้ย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 แวนแวนมาอีกแล้วแวนระวังด้วงระวังด้วงระวังด้วงเอาแวนก่อนเอาแวนก่อนเลยเดี๋ยวต่อด้วยด้วงเออสวยสวยสวยดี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 ด้วงต่อเลยด้วงต่อเลยไอ้ด้วงไอ้ โอ้เมื่อกี้เกือบได้ด้วงแล้ว ด้วงไปไหนแล้ววะ อยู่นี่ปะเฮ้ยด้วงอยู่นี่เฮ้ยสะพายไปแล้วปักเกอร์โอ้เฮียมันสะพายกลับอ่ะชิบหายแล้วนี่นี่นี่เร็วนี้เร็วนี้เร็วนี้เร็ว ดังออก ไล่แวนไล่เลยปัญญาอ่อน ไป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  เอ้ยเกมแรกกูต้องเดอะโชว์มัดกูออนแล้วไปไปนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกก่อน โอเคมากูพลิกเกมแล้วเว้ย แปดต่อยี่สิบสาม เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮียหลอนไปหมดแล้วเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยดวงมาดวงมากูเห็นดวงมาแต่ไกลเลยนู่น โอ้โหกูโดนหัวห้าตัวไอ้เหี้ยโอ้โห ขนาดนี้ก็นะ ย้อนหน่อยป้อมทีครับไอ้ย้อนกูเดินไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อย้อนกูไปคุมป้อมล่างเออเออดีดีดีแล้วบนเป็นไงกันบ้าง บนเรายังไม่แตกนะครับ ดีมาก กลางกลางเออ กำลังจะแตกแล้วถ้าโอเมนไม่มาช่วย โอเคดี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 ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ สกอร์ไม่สำคัญสำคัญที่ป้อม แม้ว่าทีมเราจะแบบอือหือเละเทะก็ตาม นะฮะ เราจะฟาร์มฟาร์มไปด้วยแล้วก็ไปช่วยเพื่อนด้วย เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดีกว่าเร็วเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนลุมแล้วเพื่อนโดนลุมแล้ว โอ้โหโดนนัวกันมันจะจัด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  มันจะจัดมันจะจัดมันจะจัด เฮ้ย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 เอาดิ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 โอ้ยโอ้ยกูโดน เอาดีแหวนอะเอาแหวนเอาแหวนเลยเออกูได้โอเมนกูได้โอเมน เฮ้ยกลางกลางแตก